สุดอาลัย ดาวร้ายผู้น่ารัก พลัดตกต้นไม้เสียชีวิต สายของวันที่ 11 พฤษภาคม 2559 ณ บ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราสิ้นเสียงบางอย่างตกลงพื้นดังตุบ เพื่อนบ้านเอะใจชะโงกหน้าดู พบร่างชายชราเจ้าของบ้าน นอนแน่นิ่ง อยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน เพื่อนบ้านเข้าไปช่วยเหลือ ชายชราหายใจรวยริน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ชายชราคนนี้คือ ประจวบฤกษ์ยามดี อดีตดารานักแสดงชื่อดัง ประจวบฤกษ์ยามดี คือดาราตุ๊กตาทองชื่อดังในอดีต เจ้าของฉายา ดาวร้ายผู้น่ารัก เพราะหลายต่อหลายเรื่อง เขามักได้รับบทเป็นดาวร้ายในตอนต้น แล้วกลับมาเป็นคนดีในตอนท้ายเรื่อง หรือไม่ก็เป็นดาวร้ายที่ออกแนวตลกน่ารักมากกว่า ประจวบมีชื่อเล่นว่าน้อย เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2476 ที่จังหวัดพระนคร ประเทศสยาม หรือกรุงเทพมหานคร ประเทศไทยในปัจจุบัน ชายไทยรูปร่างสันทัด สูง 164 เซนติเมตรคนนี้ เป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว เขามีพี่ชายและพี่สาวอย่างละ2 คน พี่สาวคนหนึ่งชื่อ ยุวนุชฤกษ์ยามดี เป็นดาราละครเวทีชื่อดังในอดีต ส่วนพี่สาวอีกคนนั้นเป็นภรรยาของทวีณบางช้าง หรือครูมารุตผู้กำกับและนักแต่งเพลงชื่อดัง น้อยประจวบเรียนจบชั้นมัธยมบริบูรณ์ จากโรงเรียนวัฒนศิลป์ ประตูน้ำ กรุงเทพมหานคร ก่อนเข้าศึกษาต่อเป็นศิษย์การบินที่โคราช หรือจังหวัดนครราชสีมา มีความเก่งกล้าคล่องแคล่ว จนสามารถจบหลักสูตรติดยศจ่าโท ภายหลังได้ลาออกจากลูกทัพฟ้าทหารอากาศ เพื่อมาทำงานที่เขารัก นั่นก็คือการเป็นนักแสดง เส้นทางชีวิตช่วงนี้ไม่ได้ง่าย เหมือนหมึกที่เขียนลงบนกระดาษในตอนนี้ เพราะเขาเริ่มต้นการเป็นนักแสดงของตัวเอง ด้วยการต้องไปทำงานเป็นเด็กในโรงถ่าย ชื่อโรงถ่ายว่าหนุมานภาพยนตร์ ของรัฐเบสตันยี ผู้กำกับหนังชาวไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลจากการประกวดภาพยนตร์นานาชาติ และอดีตนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์คนแรกอีกด้วย รัฐเบสตันยีเกิดปีวอก เขาเลยตั้งชื่อค่ายหนังของตัวเองว่าหนุมานภาพยนตร์ น้อยประจวบทำงานในโรงถ่ายหนุมานภาพยนตร์ของรัฐเบสตันยีได้ไม่นาน รัฐในฐานะผู้สร้างก็ได้มอบหมายให้ครูมารุตกำกับหนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลายในปี 2498 ครูมารุต
จึงได้ชักชวนน้องเมียของตน
นั่นก็คือน้อยประจวบฤกษ์ยามดีคนนี้ มารับบทเป็นทิพย์คนสนิทของนายห้างพระโป้ในเรื่องนี้ด้วย ชั่วฟ้าดินสลายประสบความสำเร็จอย่างงาม นักแสดงหน้าใหม่ทั้ง3คน คือชนะศรีอุบล งามตาสุภพงษ์และประจวบฤกษ์ยามดี แจ้งเกิดทันที ต่อมาน้อยประจวบมีผลงานหนังอย่างต่อเนื่องอีกหลายเรื่อง ผลงานเด่นที่คนดูจำได้ เมื่อครูมารุตพี่เขย ให้เขาเล่นเป็นตัวร้ายครั้งแรก ในเรื่องรักริษยา ปี 2500 น้อยประจวบเล่นดี จนได้รับตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมจากเรื่องนี้ และมาได้อีกครั้งในสาขาเดียวกันจากเรื่องมือโจร ปี 2504 อดุลดุลยรัตน์พระเอกและผู้กำกับชื่อดังเคยเล่าว่า น้อยประจวบตอนเข้าวงการใหม่ๆ ยังจับจุดเด่นตัวเองไม่ได้ บทบาทจึงยังไม่เข้าตาผู้กำกับเลยนะ เล่นไปหลากหลายแนว แต่ที่ทำให้น้อยโดดเด่นขึ้นมา จนเป็นที่ชื่นชอบของใครต่อใคร ก็จากเรื่องมือโจร ซึ่งเรื่องนี้ต้องให้เครดิตผู้สร้างผู้กำกับอย่างคุณวิจิตรคุณาวุฒินะ ที่หยิบเอาสองบุคลิกมาใส่ในตัวน้อยได้อย่างเหมาะเจาะลงตัวทีเดียว ร้ายก็ร้าย น่ารักก็น่ารัก เขาเล่นได้น่ารักมาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้อยประจวบของเรา เขาก็เล่นแนวนี้มาโดยตลอดครับ คนดูชอบเขามาก นอกจากชั่วฟ้าดินสลาย รักริษยา และมือโจรแล้ว น้อยประจวบยังมีผลงานเด่นๆอีกหลายเรื่องด้วยกัน เช่น พสุธาที่ข้ารัก พระเจ้าอาชาติศัตรู จำเลยรัก ดวงตาสวรรค์ มนรักลูกทุ่ง และเพชรพระอุมา เป็นต้น ปี 2507 ปริญญาทัศนียกุล ผู้สร้างหนังคนดัง เตรียมสร้างเรื่องคมแสนคมขึ้น โดยตัวร้ายในเรื่องที่วางไว้ก็คือ ประจวบฤกษ์ยามดี แต่บังเอิญว่าเขาไม่สบายกระทันหัน ลือชัยนฤนาถพระเอกลักยิ้มเจ้าเสน่ห์ที่หวนกลับวงการบันเทิงอีกครั้ง หลังเข้าเรือนจำหลายปี จึงได้แนะนำเดีย คมสัน เพื่อนที่รู้จักกันในเรือนจำให้ผู้สร้างได้รู้จัก ปริญญาทัศนียกุล เห็นว่าหนุ่มเดียคมสันมีรูปร่างหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับประจวบอยู่มาก จึงรับไว้และให้แสดงแทนประจวบที่ไม่สบายทันที พร้อมกับตั้งชื่อเพื่อใช้ในการแสดงให้ว่า ชุมพรเทพพิทักษ์จะได้พ้องคล้องกันกับชื่อของประจวบฤกษ์ยามดีนั่นเอง หนังเรื่องสุดท้ายของประจวบฤกษ์ยามดีคือเรื่องเรือนแพเข้าฉายเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2532 ซึ่งขณะนั้นเขาอายุ 56 ปี เป็นหนังค่ายไฟสตาร์โปรดักชั่นของเชน เจริญเอี่ยมพึ่งพร และยังเป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เศรษฐีตุ๊กตาทอง อย่างวิจิตรคุณาวุฒิกำกับอีกด้วย น้อยประจวบฤกษ์ยามดี เป็นคนทำงานดีทำงานเก่ง รู้รับผิดชอบสูง และเป็นคนที่ทำงานมากคนหนึ่งของวงการ เขาเคยพูดกับลูกๆว่า พ่อขอเหนื่อยคนเดียว เพื่อลูกๆทุกคนจะได้สบาย บั้นปลายชีวิตของเขาจึงเป็นอยู่อย่างไม่ลำบากอะไร เพราะนอกจากมีบ้านที่รองเมือง ซอย 5 ปทุมวัน กรุงเทพมหานครแล้ว ด้วยความที่เป็นคนมีนิสัย รักอิสระ ชอบธรรมชาติ ไม่ชอบสุงสิงวุ่นวายกับใคร และไม่อยากให้ใครมาทำเช่นนั้นกับตนด้วย น้อยประจวบจึงให้ลูกสาวไปซื้อบ้านที่ต่างจังหวัด เพื่อเขาจะได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเพียงลำพัง เขาเคยอยู่ที่อื่นมาหลายปี ก่อนย้ายมาอยู่ที่ฉะเชิงเทราและอยู่ที่นี่ถึง10 ปีเต็ม แม้จะอยู่ตามลำพัง แต่ก็ยังอยู่ในความรักความห่วงใยของลูกๆ ที่คอยผลัดกันมาดูแลคุณพ่อมิเคยขาด น้อยประจวบรู้ดีถึงความลำบากของวงการ จึงไม่สนับสนุนให้ลูกๆ เข้าวงการสักคนเดียว แม้ดอกดินกัญญามาน ผู้สร้างผู้กำกับชื่อดัง และเขาเคยเล่นหนังของผู้กำกับผิวเข้มคนนี้เกือบทุกเรื่อง ก็เคยออกปากชวนลูกๆของประจวบให้มาเล่นหนังด้วยก็ตาม พ่อยอมลำบากคนเดียว เพื่อให้ลูกทุกคนสบาย เขายังยืนยันและทำตามที่พูดนั้นมาทั้งชีวิต น้อยประจวบเป็นคนแก่รักสันโดษ รักอิสระ และมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบจู้จี้จุกจิกกับใคร และไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้กับตนด้วย เขาชอบอยู่ลำพัง ชอบทำโน่นทำนี่อยู่เสมอ เช่นตัดหญ้าดายหญ้า เก็บใบไม้กวาดลาน ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ตามนิสัยที่ชอบความสะอาด ด้วยการที่เขาออกกำลังกาย และดูแลตัวเองอย่างดีมาโดยตลอด น้อยประจวบจึงเป็นคนแก่เพียงไม่กี่คนที่ไม่มีโรคประจำตัวเลย จนกระทั่งเขาขึ้นไปตัดแต่งกิ่งมะม่วง แล้วพลัดตกลงมา และไม่อาจลืมตามาดูการเติบโตของมันอีกเลย ปี 2547 ประจวบได้รับรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จจากชมรมวิจารณ์บันเทิง พอถึงมือหมอ ชีพจรของเขาต่ำลงเรื่อยๆ ในที่สุดก็ไม่อาจยื้อชีวิตของเขาไว้ได้ 11 พฤษภาคม 2559 เขาเสียชีวิตด้วยอาการเลือดคั่งในช่องท้อง จากเหตุพลัดตกจากต้นไม้สิริอายุ 82 ปี และฌาปนกิจที่วัดเสมียนนารี กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 ปิดฉากดาวร้ายผู้น่ารักไปตลอดกาล